เอาละครับทุกคนครับต้อนรับสู่ Awake นะฮะแน่นอนว่าเรายังอยู่ใน Skibi World นะฮะต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วอ่าฮะ มาแล้ว วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่อยากจะบอกว่าสารภาพเลยว่าพี่โอไปฟาร์มมานิดหน่อย เอาล่ะวันนี้เราจะได้เห็นตัวใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่อ่ะ เราไปฟาร์มกันอีกนิดหน่อย เป้าหมายของเราก็คือเงินจะต้องได้สามแสนหกนั่นเองนี่ยิงตรงนี้แหละอ่าบึ้ม นี่แน่ตบตบตบสักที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 อ้าวออโต้ยิงปาดตำรวจก็ตำรวจสิครับหมุนซะนี่เรียบร้อย เอาเงินมาซะดีๆนี่ให้ทองซะด้วย นี่ตำรวจให้คุณ ปัดโทนึกว่าจะแน่ มาเลยดีกว่า ยังไงก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้มา ยิงบึ้มนี่ เอาละครับเหลืออีกประมาณสัก หกพัน กว่า มาเลยดีกว่า ยิงปาดอ้าวเฮ้ยโหผิดว่ะ โหประเทศไทยใครก็ได้เดี๋ยวบึ้มก็ให้ออโต้ยิงปาดเดี๋ยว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  โอ้โหเละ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 บึ้มประเทศไทยใครก็ได้มาเลยดีกว่า อย่า เด็กนิดหน่อย อีกนิดหน่อย มาจริงคุณลำตวดนี่จัดไป จัดมันจัดการมันเลยครับคุณลำตวด นี่ตำรวจนั่นเอง เรียกเป็นลำตวดเลยตอนนี้ เอาละครับ ใครที่ชอบนะครับฝากติดตามด้วย กดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้ YouTube Awake แน่นอนนะครับเจอกัน ทุกวันวันละหนึ่งคลิป อาจจะมีบ้างบางวันที่หายหัวไปแต่ว่าไม่เป็นไรยังอยู่แน่นอน พยายามจะลงทุกวันนะครับยกเว้นวันที่มันติดภารกิจจริงๆเอาล่ะมาเลยเจ้าส้วม เดี๋ยวก่อนตอนนี้เก็บตังค์ก่อน สามแสนห้าแล้วครับทุกคน มาเลยเบิ่มไว้ ตามไล่ตัวตัวนี้เจ้าหัวเน่ง จะปีนใช่ไหมฉันก็ปีนตามปะโทฉันก็ทำได้ อย่าคิดว่าทำได้อยู่คนเดียวอุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวงงงมุมกล้องนี้หน่อย บังคับไม่ค่อยคล่องอุ๊ยโดนตามล่าอือหือไอ้เจ้าหัวเน่งตัวนั้น โดนแย่งเหยื่อไปแล้วเรา ปะโท ไหนล่ะหายไปเลยนั่นไง หืมด้วยความเป็นแมงมุมบังคับยากจริงๆขอส่วนของฉันบ้าง ฉันก็อยากได้ส่วนของฉันโอ้โหติดมุมตึกเก็บยากชะมัดอ่ะไม่เป็นไร หวัดดีตัวเอง เหลืออีกประมาณสักสามพัน จัดมาให้หน่อยสิ มีตัวแจ๋วๆบ้างไหมเนี่ย ไปยิงกราด กาดบึ้มอ้าวเฮ้ยยิงอะไรเนี่ยกด auto เลยนะตอนนี้ เหลือมา สองพัน กว่าสบายละ เดี๋ยวเราจะได้เห็นของดีกันวันนี้แหละคลิปนี้แหละของดีแน่นอนทีเดียวเชียวตัวเอง เอาละครับเดี๋ยววันนี้พี่โอจะแปลงร่าง จาก Spider Speaker พี่นั่นเขาเต้นหรือเปล่าเนี่ยอ๋อต่อสู้กันอยู่ปัดโทแล้วก็นึกว่าเต้น สู้กับใครไหนลองดูสิ ขอแจมได้ไหมอะ ไม่ทันได้แจมไอ้เจ้านั่นอยู่บนนุชนี่แน่ยิงไป กด E ยิงบึ้มก็ให้โอ้โห มันหนีไปข้างบนแล้วครับทุกคน ไม่เป็นไรเก็บตัวล่างก่อนแล้วกัน แต่หัวเด้งนั้น อ่า นี่แน่ยิงไป เอาครับไม่กด auto ครับตัว Q งับให้เรียบร้อยโชเดะเรียบร้อยนะฮะหนึ่งตัว อีกประมาณพันกว่าเท่านั้นเองอุ้ยไปเก็บตรงนู้นก่อน เงินทองมีค่า อย่าดูแทนอย่าดูแคลนเงินน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยว่าสันอ้าวทำไมตัวแตกล่ะ ปะโถตัวนั้นหายไปไหนเนี่ย ไปหาตังก่อน เหลือแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองเราจะกลายเป็นทีวีแล้วครับอ้า โอ้ไล่ยิงไม่ได้เปิด auto ดีกว่า เปิดโหมด auto นี่อย่างน้อยเก็บเงินจะได้คุ้มกว่า ถ้าเราเปิดโหมด auto นะครับ เอาละครับเหลืออีกแค่ประมาณหกร้อยกว่า เดี๋ยวจะได้แล้วใจเย็นๆสาว เอาละครับน่าจะได้จากกองนี้แหละตัวเอง ได้ยังอีกนิดเดียวร้อยกว่าบาท เอาละครับตอนนี้ เดี๋ยว อีกนิดหน่อย ตัวนี้แล้วกัน ปิดท้ายด้วยตัวนี้ไหม ยังไม่ถึงสักที อีกห้าสิบกว่าบาท บ้าบอนะจอจี้ยิงไปเลยบึ้มอ่าได้แล้วล่ะตอนนี้เอาละครับสามแสนหกแล้วทุกคน อย่ารอช้าอ้าวได้ claim reward ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลย อีก สามพัน ไม่ต้องรอแล้วครับ เราจะมาแปลงร่างกัน โอเคไหมอ่ะ เรามาแปลงร่างเป็น ที วี แมน Unlock ปานปาน Play ฟึบ สไปเดอร์หายไปแล้วฉันคือ ที วี แมน น่าจะเป็นเพียงคนเดียวที่เป็น ที วี แมน กด E เป็นยังไงโอ้โหฉายแสง หลอน ตายหมดครับตอนนี้ ฉันเก่งที่สุดแล้วตอนนี้ กด R เป็นไงวืบ โอ้ teleport ได้ โอ้โหสุดยอดโคตรเท่ เดี๋ยวนะ เอาละครับหนึ่งเดียว ที วีแมนฉายแสงทุกคนตายซะเถอะ ตัวแตกหมดนะครับบอกเลยว่ารังสีอัลต้าไวโอเลตโคตรโหด ต่อยทีหนึ่งนี่หูต่อยแรงด้วย ไม่ธรรมดา มาเจอกับทีวีแมนกันใช่ไหมมา สวัสดีตัวเอง มา โอ้ยช็อตช็อตช็อต ช็อตช็อกกะกุตายเรียบร้อยโอ้โหมาเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับทีวีแมน โอ้โหโคตรโหดอ่ะ สุดยอด มาอีกสิ ตอนนี้ประเทศไทยใครก็ได้ไม่กลัวอยู่แล้วปูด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 เรียบร้อยหมดอ่ะตอนนี้ เรียบร้อยเกลี้ยงตูด บอกได้เลย เจ้านั่นใช่ไหมไปตามล่าตำรวจกันเถอะ มันแน่นอนนักใช่ไหม ตายซะก่อนดันมองเท่งซะก่อนเจอแมงมุมฆ่า บาบอที่สุด หวัดดีพี่ใหญ่มาทำอะไรตรงนี้ ไหนมาดูซินั่นไง น่าจะเกิดตรงนั้นอีกเยอะแยะมากมาย สู้กันหน่อยดีไหมล่ะตัวเองมา ฉายให้หมดนี่ โอ้โหยืนงง ยืนงงในดงแสง เอาละครับ เหวอกันเลยทีเดียวหุ้ยมีตู้อยู่ตรงนั้น เจอตู้ ก็ถือว่า ไม่มีไม่มีใครมายุ่งกับฉันมาเลยตู้ของฉัน สามพัน โบก เฮ้ยอย่ามาแจมนะกำลังทุบตู้เซฟอยู่แป๊บหนึ่ง อ่า นี่ตู้เซฟฉายแสงก็ได้ฉายแสงเพื่อเปิดตู้เซฟ กระจอกงอกง่อยมาก โอ้โหทุบต่อเถอะ ทุบไวว่ะ จริงๆมันมีตัวไขทำไมไม่ไขทุบทำไมชอบใช้ความรุนแรงทีวีแมนชอบใช้ความรุนแรง <laughs> ดูซิในตู้จะมีวิ่งเงินเพียบ อย่ามาแย่งกันสิตัวเอง เดี๋ยวเถอะ ตายซะเถอะ ตาเหน่ง ตายซะเถอะ อยากมาเล่นนักใช่ไหม อยากมาเล่นกับฉันทีวีแมนนะจ๊ะ เดี๋ยวเถอะฟึบหายตัวก่อน อยู่แถวๆไหนดีล่ะแถวๆนี้แล้วกันฟึบ โอเคหวัดดีตัวเองทุกคน โอ้โห สุดยอดเป็นไงล่ะเจอทีวีฉายแสง งานเข้าเลยไหมทุกคน นี่สุดยอดพี่โอได้แล้วนี่คือทีวีแมน ต่อยสักทีนึงไหมไม่ เปรี้ยวนะใช่ไหมอุ้ยตรงนั้นมาเป็นขโยงใช่ไหม หวัดดีตัวเอง โอ้โหรัว รัว รัวแบบ รัวบ้าบอมากอันนี้หลอน ตายซะเถอะ ต่อยก็ทีหนึ่งตำรวจก็ตำรวจเถอะครับ <laughs> หงายอัปเปอร์คัต เฮ้ยยังอยู่อ่ะโอ้โหนึกว่ายังอยู่ ตัวหายไปแล้วทิ้งไว้แต่โถส้วมเฮ้ยยังมีอีกเหรอโอเค นี่นี่คืออิทธิฤทธิ์ของทีวีแมนนะครับอ่ะ ยังจะซ่า หวัดดีคุณตำรวจโอ้โหช็อต เนิร์ด อย่าอย่ามาเกรียนแถวนี้โอ้โห เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะสุดยอด บอกได้เลยว่าแจ่มมาก อ่าวิ่งเร็วก็ได้มา คุณลำตรวจมาดิ มา มาทั้งหมดนั่นแหละ เล่นให้เล่นให้เรียบ บอกเลย โคตรโหด เอาทองมาเดี๋ยวนี้ หวัดดีทุกคน ฉันมาแล้ว อ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับ ประสบความสำเร็จจากการเป็นทีวีแมนหวัดดีโอ้โหช็อตช็อตช็อตตำรวจช็อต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 ครับช็อตช็อต ช็อตช็อตไม่ไหวอ่าตาย เอาทองมาซะโอ้โหโคตรโหด โหดจริงๆอ่ะใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe to Awake ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นตามเดี๋ยวพี่แปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เช่นเคยอ่าโอเคทีวีแมนจากกันไปก่อนหล่อๆแบบนี้อ๋อเท่นะเนี่ยอ่ะโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ